นี้จะมาสาธิตขั้นตอนการประกอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ชุดคอมพิวเตอร์เบื้องต้นก็ประกอบไปด้วยเคส ชิป ซี พี ยู เมนบอร์ด ฮาร์ดดิสก์ จอมอนิเตอร์ คีย์บอร์ด เมาส์ และหัวอ่านต่างๆ โดยเครื่องมือที่ใช้จะใช้เป็นสกรูไดเวอร์ หัวแฉก แบบยาว อุปกรณ์ชิ้นแรกที่จะใส่ลงไปในเคสก็คือเมนบอร์ด แต่ก่อนที่จะติดตั้งเมนบอร์ดลงไปในเคส เราจะติดตั้งชิป ซี พี ยู ลงไปบนเมนบอร์ดเสียก่อน ขั้นตอนการติดตั้งชิป ซี พี ยู ให้ปลดล็อกฝาครอบซ็อกเก็ต ซี พี ยู และงัดขึ้นเบาๆ หยิบชิป ซี พี ยู โดยที่ต้องระวังไม่ให้มือไปสัมผัสกับขาของชิป ซี พี ยู วางชิป ซี พี ยู ลงในซ็อกเก็ตอย่างระมัดระวัง และต้องให้ตรงกับช่องของซ็อกเก็ตนั้นๆปิดฝาครอบซ็อกเก็ต ซี พี ยู ลง และล็อกให้เรียบร้อยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการติดตั้งพัดลมระบายความร้อนของ ซี พี ยู ก่อนที่จะติดตั้งพัดลมระบายความร้อน ให้เราทาซิลิโคนระบายความร้อนลงบนตัวชิป ซี พี ยู กะตำแหน่งในการติดตั้งพัดลมโดยดูตำแหน่งของขาพัดลม ซี พี ยู กับตำแหน่งบนเมนบอร์ดให้ตรงกัน จัดระเบียบสายไฟอย่าให้พันกัน โดยที่ต้องดูระยะจากสายไฟจนถึงช่องเสียบไฟ ซี พี ยู แฟนบนเมนบอร์ดด้วย เมื่อได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว ให้วางพัดลม ซี พี ยู ลงบนตำแหน่งในการติดตั้งพัดลม ซี พี ยู บนเมนบอร์ด ทำการล็อกขาพัดลมทีละขาโดยไล่เป็นลักษณะของรูปกากบาท ทำการเก็บสายไฟให้เรียบร้อย สายไฟของพัดลม ซี พี ยู ลงในขั้ว บนเมนบอร์ด ต่อมาเราจะนำเมนบอร์ดที่ติดตั้งชิป ซี พี ยู เสร็จแล้วเนี่ย ลงไปวางในตู้เคส โดยหัน ด้านให้ถูกต้อง ด้านที่เป็นพอร์ตในการต่ออุปกรณ์ต่างๆ ให้หันไปด้านท้ายของเคส ด้านที่เป็นช่อง สำหรับติดตั้งแรม ติดตั้ง อุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์หันไปทางด้านหน้าของเคส วางเมนบอร์ดลงในเคสโดยดูที่ตำแหน่งของน็อตที่อยู่บนเคสให้ตรงกัน ขันน็อตยึดเมนบอร์ดกับเคส ให้ครบทุกมุม และอย่าลืมขันน็อตตรงกลางของเมนบอร์ดเพื่อความแน่นหนา ด้านหลังเคสจะเป็นตำแหน่งของพอร์ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พอร์ตสำหรับต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ด ต่อเครื่องปริ้น หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ เวลาเราวางเมนบอร์ดต้อง ดู ช่องให้พอดี ขั้นตอนต่อไปให้เสียบสายไฟจาก power supply ลงไปในตำแหน่งบนเมนบอร์ด โดยดูลักษณะของ หัวสาย หัวต่อสาย ให้ถูกต้อง ก่อนที่จะทำขั้นตอนนี้ให้อ่านคู่มือของเมนบอร์ดทุกครั้ง เพื่อศึกษาว่าตำแหน่ง ในการ เสียบสายต่างๆนั้นอยู่ตรงไหน ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งแรมหรือหน่วยความจำ ลงบนเมนบอร์ด โดยการ ถ่างตัวล็อกออกก่อน และดันแรมกดลงไปตรงๆ ตัวล็อก จะล็อกเข้ามาล็อกแรมโดยอัตโนมัติ ปกติแล้วเมนบอร์ดจะ มีช่องให้ใส่แรมเพียงสองแถว ในกรณีที่ มีช่องใส่แรมถึงสี่ช่องและแบ่งเป็นสองสี นั่นก็คือเป็นระบบ Dual Channel โดยสีเดียวกันจะถือว่าเป็นแรมแถวเดียวกัน ถ้าเรานำแรมไปติดตั้งลงในช่องสีฟ้าทั้งสองแถว แรมสองตัวจะแบ่งหน้าที่กันในการนำสัญญาณข้อมูลขาเข้าอีกตัวหนึ่งจะทำหน้าที่ในการรับข้อมูลขาออก แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ Single Channel แรมหนึ่งตัวจะทำหน้าที่ทั้งรับและส่งข้อมูล การที่เป็น Dual Channel จึงทำให้การรับส่งข้อมูลนั้นเร็วขึ้น เพราะเราแบ่งเส้นทางเข้าออกเป็นสองทางนั่นเอง ขั้นตอนต่อมาเป็นการติดตั้งฮาร์ดดิสก์หรือหน่วยความจำหลักของคอมพิวเตอร์ โดยเราจะติดตั้งในตำแหน่งส่วนหน้าของเคส การติดตั้งอาจจะใช้ถาดล็อกหรือใช้น็อตยึดก็ได้ หันด้านที่เป็นช่องต่อสายให้สะดวกต่อการปฏิบัติงาน เสียบสายไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์ลงในตำแหน่งของเมนบอร์ด โดยขั้นตอนนี้อย่าลืมศึกษาตำแหน่งการเสียบสายบนเมนบอร์ดจากคู่มือ เสียบสายนำสัญญาณ โดยตัวอย่างที่นำมาสาธิตนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ระบบ SATA จึงต้องเสียบสายนำสัญญาณแบบ SATA ลงที่ตำแหน่งขั้วต่อตรงท้ายของฮาร์ดดิสก์และปลายสายอีกฝั่งหนึ่งลงในตำแหน่งของ SATA บนเมนบอร์ดขั้นตอนต่อไปจะเป็นการติดตั้งหัวอ่านต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ดี วี ดี Drive หรือ Card Reader ซึ่งเราจะติดตั้งลงในตำแหน่งของหน้าเครื่อง เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานเวลาเราใช้งานคอมพิวเตอร์ โดยเคสที่ซื้อมาใหม่นั้นทางหน้าเครื่องจะมีแผ่นปิดปิดทึบเอาไว้ให้เราปลดล็อกเขี้ยวทางด้านหลังของตัวเคส เพื่อเปิดช่องด้านหน้าเคสให้ว่าง จนสามารถนำไดรฟ์นั้นใส่เข้าไปได้ จะเริ่มสาธิตจากการติดตั้ง ดี วี ดี Drive ก่อน ทำการใส่จากด้านหน้าเคสเข้าไปด้านใน โดยวางตำแหน่งให้ตรงกับช่องติดตั้งในโครงของเคส และดันเข้าไปช้าๆ อาจจะใช้ตัวล็อกหรือใช้น็อตยึดขึ้นอยู่กับความสะดวกของช่าง ต่อไปเป็นการสาธิตการติดตั้งอุปกรณ์ Card Reader ซึ่งเราจะใช้ตำแหน่งของ Floppy Disk ในอดีต ซึ่งในปัจจุบันนั้น Floppy Disk ได้เลิกใช้แล้ว เราจึงนำตำแหน่งในการติดตั้ง Floppy Disk ของเคสมาติดตั้ง Card Reader แทน เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการจ้ำสายลงบนเมนบอร์ด ย้ำอีกครั้งสำหรับช่างมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะทำขั้นตอนนี้ให้ศึกษาตำแหน่งในการจ้ำสาย จากอุปกรณ์ลงบนเมนบอร์ด โดยการดูคู่มือของเมนบอร์ดเสียก่อน โดยตัว ดี วี ดี Drive ที่นำมาสาธิตนั้นใช้ระบบของ SATA เพราะฉะนั้นตำแหน่งการต่อไฟเหมือนกับฮาร์ดดิสก์และตำแหน่งการต่อสายสัญญาณก็จะเป็นช่อง SATA เช่นเดียวกับฮาร์ดดิสก์ขั้นตอนต่อไปเป็นการจ้ำสายไฟหน้าเคส ซึ่งในในตู้เคสเนี่ยมันก็จะมีพวกสายจ้ำต่างๆ ซึ่งไปเชื่อมต่อกับไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการเปิดเครื่อง ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะของฮาร์ดดิสก์ แล้วก็ปุ่มเปิดปุ่มรีเซ็ต ซึ่งเราต้องมาจ้ำสายเหล่านี้เนี่ยลงในเมนบอร์ด โดยขั้นตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือเราต้องศึกษาตำแหน่งของ jumper แต่ละตัวโดยการอ่านคู่มือของเมนบอร์ดเสียก่อนที่จะมาทำการเชื่อมต่อสายเพื่อป้องกันการผิดพลาด เมื่อศึกษาตำแหน่งของการจ้ำสายเรียบร้อยดีแล้วก็ทำการติดตั้งสายไฟหน้าเคสให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเป็นการติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือพวกการ์ดเสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอหรือการ์ดอินเทอร์เน็ต โดยการติดตั้งเราจะจะติดตั้งลงในสล็อตเสียบการ์ดที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงมาจากตำแหน่งของพอร์ตต่างๆ ที่อยู่หลังเครื่อง โดยในกรณีที่เป็นเคสที่ซื้อมาใหม่นั้น ช่องต่อทางด้านหลังจะถูกปิดทึบไว้ ให้ทำการเปิดช่องนี้ก่อนเพื่อที่จะสามารถติดตั้งการ์ดเสริมเหล่านี้ลงไปได้ เสียบการ์ดเสริมลงไปให้สนิทกับสล็อต ทำการยึดน็อต ให้มั่นคง ซึ่งอุปกรณ์เสริมเหล่านี้หลังจากที่เราติดตั้งระบบปฏิบัติการเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องนำมานำไดรเวอร์มาติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานการ์ดเหล่านี้ต่อไป ตอนนี้เราได้ติดตั้งอุปกรณ์ที่อยู่ภายในเคสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำการปิดฝาเคสให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมตัวไปสู่ขั้นตอนการลงโปรแกรมระบบปฏิบัติการในขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วให้เรานำเคสที่ประกอบอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นมาเชื่อมต่อสายไฟ สายเมาส์ สายคีย์บอร์ด และก็สายจอภาพ เพื่อให้พร้อมสำหรับขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติ ตอนนี้เราได้ประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการ ซึ่งเราจะสอนในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ